สวัสดีค่ะ
พี่มิวค่ะ
น้ำมุกค่ะ
พบกันอีกแล้วค่ะกับมิวมุกมา
มิวมุกมารีวิ
รีวิว
ว
วันนี้เราก็จะมารีวิวเป็นสกุชชี่ watermelon หรือสกุชชี่แตงโมนั่นเองนะคะ เป็นของพระพาทำร่วมกับชวาใช่ไหมคะน้ำมุก
ใช่ค่ะ
อันนี้เราก็ได้มาจากร้าน
ฟิล์ม
Film Field Shop เพื่อนๆก็สามารถไปซื้อได้นะคะ ก็จะเป็นด้านหลังของแพ็กเกจด้วยเนาะแล้วก็เป็นแพ็กเกจต่างๆ
โอ้แพ็กเกจน่ารักมากเลยนะคะแบบสีเขียวสีเขียวอ่อนกับสีเขียวเข้มค่ะ
ใช่ ด้านหลังของเขานะคะ ก็จะมีเป็นโลโก้ของชวา แล้วก็มีเป็นของพระพาค่ะมีช่องการติดต่อด้วยนะคะ
แล้วก็จะเขียนว่าแตงโม
ใช่เลย อันนี้ก็น่ารักมากๆเลยค่ะ ก็เริ่มหายากแล้ว บางร้านก็ไม่ค่อยมีแล้วใช่ไหมคะมุก
บางร้านก็หมดแล้ว
ใช่ พี่หมิวก็ได้มาแล้ว เย้นะคะมาแกะดูกันเลยค่ะ
เอาแกะกันเอ้ยน้องมุกขอแกะ
เขาแกะเอง เดี๋ยวพี่หมิวออกให้เพราะว่าเขาซื้อเดี๋ยวน้องมุกเดี๋ยว
ว้า ว
น้องมุก โอโอ
นี่นะคะแล้วก็แกะมาแล้วว้า
เดี๋ยวเรามาดูตัวแพ็กเกจกันก่อนนะคะ
ว
แพ็กเกจด้านหน้าของเขานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ เป็นแตงโมแล้วก็จะมีเขียนว่า watermelon แล้วก็จะมีเป็นเขียว สีเขียวเข้มแล้วก็สีเขียวอ่อนนะคะ อันนี้ก็จะเขียนประมาณว่าเหมือนเซน super soft เนาะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะด้านหลังก็จะมีเป็นโลโก้ของ Power พาแล้วก็ช่องการติดต่อของ แล้วก็จะมีเป็น ชวานะคะ เห็นไหมก็มีการช่องการติดต่อเหมือนกัน เขียนตรงนี้นะคะ ก็เขียนว่าแตงโมค่ะ เดี๋ยวเรานะคะ ไปดูตัวสกุชชี่กันเลยนะ นี่นะคะก็คือตัวสกุชชี่ของเขาค่ะ เป็นตัวอย่างนี้เลยนะ นั่นก็จะเป็นแตงโมอย่างนี้เลยค่ะ มีเมล็ดด้วยใช่ไหมน้องมุก
เม็ดค่ะไม่ได้เมล็ด
ใช่ค่ะ ตัวก็จะเป็นสีแดงเลย ตรงนี้นะคะก็จะเก็บรายละเอียดได้ดีเลย ก็จะเป็นสีเขียวนะคะ
พี่หมิวเม็ดมันแบบ เอาไปปลูกใหม่ได้เลยเนี่ย
ใช่ค่ะ แล้วตรงนี้ก็จะมีลายเส้นเขียนว่าชวาใช่ไหมคะน้องมุก
ใช่ชื่อว่า
นี่เลย เดี๋ยวนะคะมาลองบีบดูกันเลยค่ะ น้องมุกลองบีบก่อนเลย
หนึ่งสองสาม ว้า
ไหนน้องมุกลองบีบหน่อย
วจุอ่ะให้พี่หมิว พี่หมิวจะบีบเก่งกว่าน้องมุกอีก
กลิ่นก็จะหอมๆนะคะที่ลองบีบกัน
คือแบบมันเนียนมากเลยน้องมุก
คือมันจะนิ่มมันจะแน่นแน่นนิ่มนิ่ม slow slow เลยอ่ะ
พี่หมิ ว ตอนนั้นน้องมุกรูปมันใช่ไหม
หนูชอบ
มันคือเรียบมากอ่ะ
หน้าเหมือนแก้วมากๆเลย
ฟินเวอ ร์
นี่ ว้าวน้องมุกชอบ
เอาไปกอดนอนกินนม
1 2 3โอ้ my god ดูสิ อย่าให้น้องมุกบีบบ้างน้องมุกลองบีบ โอ้โห เดี๋ยวพี่
ไม่มีแรงบีบอันนี้มันควรไอติมเลยอ่ะ
เนื้อก็แน่นเดี๋ยวนะคะเรามาบีบดูใกล้ๆกันเลยค่ะไปกันเลย
ชัดด้วย
สกุชชี่ Papapha ก็ได้แล้วไม่ว่าใช่ไหมคะนุ
ใช่ค่ะแถมยังสโลว์มากด้วย
ยังน่ากินด้วยผมเป็นแตงโมแต่อันนี้ก็รับประทานไม่ได้ใช่ไหมคะน้องมุก
แตงโมผลใหญ่
สำหรับวันนี้นะคะพี่เหมียวกับน้องนะคะก็ขอตัวลาไปก่อนให้ไงอย่าลืมกดติดตามพี่มิว
น้องมุก
ใน YouTube Facebook Mew Mook Channel อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายกินดีกว่าไปแช่ตู้เย็นดีกว่า
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย แตงโม
ผลใหญ่ๆ